ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ เช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะ นกจะมาทำนายนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ของชาวราศีธาตุไฟนะคะ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการเปิดแบบโดยรวมนะคะ เป็นการเปิดแบบทั่วไป เพราะฉะนั้นนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ อืม ชาวธาตุไฟก็คือผู้ที่เกิดราศีนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์นะ ชาวราศีธนูนะคะ สามราศีนี้นะ รวมอยู่ในธาตุไฟค่ะ ขออนุญาตดู พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนเลยนะคะ คุณเป็นยังไงบ้าง สภาวะอารมณ์ของคุณในช่วงนี้ ตัวตนของคุณค่ะ สวัสดีชาวสองด้วยนะคะ พลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ ที่ทำนายอาจจะสลับกันได้นะ เพราะมันเป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ อ่ะ ขอดูค่ะ พลังงานชาวธาตุไฟค่ะ อืม ตัวคุณนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมี เอ่อ ข่าวดี เรื่องดี เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณอยู่เหมือนกัน หรือว่าอาจจะได้เข้าสังคมพบปะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ อืม ห้าถ้วยนะคะ โอ้ย เดฟนะ ในเรื่องของเพื่อนอาจจะดีแหละนะ อ่า เรื่องของมิตรภาพดีนะคะ ชาวธาตุไฟ แต่เรื่องของความรักนะคะ มันมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเสียความรู้สึกหรือเปล่า คุณเกิดเหตุการณ์ เสียใจเสียความรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่ถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณก็รักนะคะ หรือคุณไปรู้สึกไม่ดีกับข้อเสียของเขาก็ได้นะคะ เออ ที่คุณไปรับรู้แล้วคุณก็รู้สึกแย่นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึกเสียใจผิดหวังนะคะ คุณรู้สึกโดดเดี่ยวห่อเหี่ยวอยู่เหมือนกันนะ อ่า ในบางความสัมพันธ์นี่คือแบบ คุณอาจจะมีแค่กลุ่มเพื่อนอะ เรื่องของความรักนี่คุณนิ่งไปเลยนะคะ ในช่วงนี้นะ อาจจะอยู่คนเดียวอยู่เงียบๆนะคะ รู้สึกแย่เหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ละ หรือว่ามันหยุดนิ่งไปแล้วนะคะ ในตอนนี้นะ อืม เหมือนมันจบอะนะ ขึ้นเดท บางท่านก็นิ่งกันไป อยู่ๆก็เงียบกันไปเลยนะคะ บางท่านก็คือจบกันแบบชัดเจนนะ แต่ดูจากหน้าไพ่คือ เงียบอะก็ไม่ต่าง ไม่ต่างจากการจบอะไรอย่างเงี้ย เออ ความรู้สึกของคุณนะ อืม โอเค ทีนี้มาดูกันว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงคะ ความสัมพันธ์ของคุณ ชาวธาตุไฟ อืม สถานะคนคุยหรือเปล่า คุยคุยกันอะไรอย่างนี้นะคะ บางท่านคุยกันมานานนะ บางท่านก็คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ ไม่น่าจะต่ำกว่าหกเดือนนะคะ มีการได้พูดได้คุยกันค่ะ สานความสัมพันธ์กันนะ เอ่อ ในลักษณะคนคุยไม่ชัดเจนนะ ที่นกเห็น แล้วก็บางท่านเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะ แอปพลิเคชันอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ โอเค ตอนนี้ มันเป็นพลังงานของคุณอะนะคะ ที่แบบว่ารู้สึกผิดหวังเสียใจนะคะ คุณอาจจะคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ไว้มากๆนะ แต่มันไม่โอเค มันไม่ได้เป็นอย่างใจอะนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะ เออ มันก็มีความสุขดีอะ แต่ก็คาดหวังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองไม่เห็นทางอย่างเงี้ย เป็นไปได้นะ มาดูกันต่อค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วง สิบห้า วันนี้เป็นยังไง อ๋อไม่สิ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่คุณถามถึงเขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่า เดี๋ยวนกเอาไพ่อีกสำรับหนึ่งเปิดฝั่งเขาดีกว่าเนาะ นกขอใช้อีกสำรับหนึ่งนะ ถามถึงคนที่ชาวธาตุไฟนึกถึงนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ อืม Ten of Wands ค่ะ โอ้ Nine of Swords นะคะ King of Swords เขาเครียดนะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังทำงานอยู่ก็ได้ เขามีภาระอะไรที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ แบกรับอยู่นะ นกมองเห็น เอ่อ ตัวเขาเองอะเครียดนะคะ อาจจะมีปัญหาที่เกิดจากตัวเขาเองนะคะ อืม นอนไม่หลับคิดมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมก็ได้ คนคนนี้นะคะ อืม แปดถ้วย เหมือนเขารอนะ เออ เขารอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนกับว่าหันหลังให้เขาไปนะคะ คนคนนี้ อืม มีคนหันหลังให้กับเขาไปแน่นอน ทำไมถึงบอกว่ารอ เพราะว่า คิงสำรับนี้นะคะ เขาเก็บดาบนะ เขาไม่ได้ตั้งดาบ เขาเหมือนกับว่าเขาไม่อยากมีปัญหานะคะ หรือเขายอมแล้ว เขาอ่อนข้อแล้วนะคะ ให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขารู้สึก เขาอาจจะแอบน้อยใจก็ได้นะ น้อยใจคนที่เขาแบบหันหลังให้กับเขาไปนะ นะ ขอดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณก่อนนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ โอ้ หนึ่งเหรียญ คุณยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขานะ เป็นคนที่แบบว่าเขายังมีความรู้สึกที่มั่นคงหนักแน่นให้กับคุณอยู่อะค่ะ เขายังแบบ รู้สึกดีกับคุณอะนะ เหมือนเขาน้อยใจเนาะอืม เขารู้สึกยังไงกับคุณนกว่าเขาคิดถึงคุณนะเออคิดถึงแต่คุณแล้วก็อยากพูดอยากคุยนะคะอยากเจอ เนี่ยอยากมาหานะคะ Nine of Swords อยากเดินทางมาหาเลยนะ อืมเจ็ดถ้วย ถ้าตอนนี้คุณมี เหตุการณ์ที่แบบว่า เสียความรู้สึกกันอะเขาอาจจะต้องหาวิธีการหรือว่าเขากำลังแบบ เอ๊ะคิดคิดอยู่จะเอายังไงดีจะติดต่อคุณยังไงจะพูดกับคุณยังไงอย่างเงี้ยได้นะคะเขาอาจจะยัง หาคำพูดหาวิธีการที่จะคุยกับคุณไม่ได้นะคะอืมเขาก็สับสนเขาก็คิดฟุ้งเรื่องของคุณน่าดูนะ อืมเขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะที่เห็นนะ ทีนี้ขอดูว่าชาวราอ่าชาวธาตุไฟค่ะโทษทีชาวธาตุไฟอ่ะรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา อืมเจ็ดไม้ ห้าไม้ คุณก็รอให้เขาพยายามทำอะไรบางอย่างอยู่นะหมายถึงว่ารอให้เขาที่จะพยายามนะคะที่จะแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้นนะคะคุณกำลังรอเขาอยู่ค่ะแล้วก็รอที่เขาจะแบบว่าทำอะไรบางอย่างที่ ที่มันแฟร์กับคุณยุติธรรมกับคุณนะคะอืม เขาอาจจะทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะจริงๆอืม คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณอาจจะประมาณว่าเออคุณก็พยายามมาเยอะแล้วนะขึ้นเจ็ดไม้เนี่ยพยายามมาเยอะแล้วนะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ผิดอะไรคุณทำถูกต้องแล้วนะคะ justice ขึ้นมานะบางท่านคุยกับชาวราศีตุลนะ อืม จริงๆคุณก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนกับเขานะเออเนี่ย คิงดาบ แต่คุณก็เหมือนกับมีความรู้สึกปิดกั้นเขาอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนบล็อกเขานะคะคือทางความรู้สึกก็ได้การบล็อกนะถ้าไม่บล็อกผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย คือนกมองว่าตัวคุณเองเริ่มนิ่งแล้วนะคะถ้าไม่ชัดเจนถ้าไม่ทำอะไรที่มันแบบว่า แฟร์กับคุณน่ะคุณนิ่งแล้วนะคะตอนนี้นะ คุณอาจจะไม่คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อตัวคุณเป็นคิงดาบขึ้นมานกมองว่าคุณ คุณดุนะชาวธาตุไฟ คุณนิ่งคุณนิ่งมากๆในช่วงนี้นะแล้วก็ คุณใช้เหตุใช้ผลนะคะใช้สมองมากกว่าความรู้สึกนะอือฮึ ขอดูว่า เขานะคะ เขาอยากบอกอะไรชาวธาตุไฟ โอ้ ขึ้นเจ็ดไม้เหมือนกันเลยนะ ถ้าคุณปิดกั้นเขาทางความรู้สึก เออ ตัวคุณกับตัวเขาคล้ายกันมากเลยนะ อืม ถ้าคุณปิดกั้นเขาทางความรู้สึก หรือว่าทาง ทางโซเชียลก็ตาม นกว่าเขาจะพยายามกับคุณอะอะ ถ้าคุณแบบเหมือนกับว่า เนี่ย นี่เป็นไพ่ของคุณใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะปิดกั้นเขาทางความรู้สึกแล้วนะคะ ต่อ เอ่อ ต่อให้เขารับรู้ความรู้สึกนั้นได้ เขาจะพยายามค่ะ อ่า คุณปิดกั้นเขาจะเข้ามานะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ อืม หนึ่งถ้วย เพราะคุณ เขาอาจจะรู้แล้วอะค่ะว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ เขาอาจจะรู้แล้วนะคะ ช่วงที่เงียบนิ่งกันไปเนี่ย ว่าเขารักคุณ รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คุณมีความหมายกับเขามากแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะ อืม นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก เขาจะชนะใจคุณให้ได้นะ เขาจะพยายามอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ โอ้ เนี่ย ยังไปต่อด้วยกันอยู่นะ คนสามคนเห็นไหมคะ อ่า ถ้าเป็นครอบครัวก็ไปต่อกัน จะเป็นแฟนเป็นคนรักกันยังไงก็ตามนะคะ คนคบคนคุยก็ได้ไปต่อกัน มันขึ้นหกดาบนะคะ การปรับความเข้าใจการได้ไปต่อกันในความสัมพันธ์นี้นะ ยังไม่ปล่อยกันจริงๆนะคะ เออ คือแบบ ต่างคนต่างยังให้ความสนใจซึ่งกันและกันอยู่ยังสำคัญนะคะ ยัง ยังไม่ปล่อยกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ บางท่านนะคะ คุยกับคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ อยู่เสมอๆ หรือไม่งั้นก็คุยกับคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ คนที่ทำงานราชการเนี่ยได้นะคะ เนี่ย อาจจะติกเนี่ย อืม หรือเกี่ยวกับการตรวจตรานะคะ หรือว่า เอ่อ เกี่ยวกับความยุติธรรม เกี่ยวกับการตัดสินอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม The Fool นกว่ามันยังได้ไปต่อกันนะ อย่างที่บอกอะ คือไม่ว่าสถานะนี้จะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนะคะ จะมีสถานะหรือไม่นะ ก็ ก็ยังไปต่อกันอยู่ มันจะมีการได้เริ่มต้นใหม่กันนะคะ อืม อืม The High Priestess ขอขยายหน่อยสิ โอแปดดาบอะไรที่มันอึดอัดอะค่ะ อะไรที่แบบ เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ นกมองว่า เหมือนกับว่ามันเกิดการเรียนรู้ขึ้นในความสัมพันธ์นี้ อย่างเช่นนะ นกยกตัวอย่างก็คือ เกิดปัญหาปุ๊บ เจอปัญหาในความสัมพันธ์นี้ปุ๊บนะคะ มันกลายเป็นว่าเราได้เรียนรู้เพิ่มนะคะ ว่าเราควรปรับตัวอยู่กับคนคนนี้ยังไง ปัญหานี้ยังไง อย่างเงี้ย เออ นะ ในบางครั้งคุณอาจจะเหมือนกับว่ามีการมองข้ามข้อเสียของกันและกันไปเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่าคนเราอ่ะมันมีข้อเสียอยู่แล้วเนาะ อาจจะยอมรับแล้วก็มองข้ามนะคะ แล้วก็ไปมองข้อดีของกันและกันอะไรในลักษณะแบบนี้นะ อืม เป็นยังไงอีกคะเนี่ย สิบ สิบเหรียญนะ ก็ได้อยู่ด้วยกันนะคะ หมายถึงว่าได้กลับมาคุยกันนะคะ คืนดีกัน มันเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น มันจะมั่นคงมากขึ้น อาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะ มันเป็นปึกแผ่นมากขึ้นอ่ะ สิบเหรียญเนี่ย มันเหมือนแบบเข้าอกเข้าใจ เป็น เป็นคนรักแบบเป็นทีมเวิร์กอะ เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คือปรับตัวหากันมากขึ้นนะคะ ไม่เป็นแบบ ไม่เป็นฝ่ายตรงข้ามอะ เออ ไม่เป็นศัตรูกันอย่างเงี้ยนะ อืม ที่นกเห็น โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไร อยากแนะนำอะไรชาวธาตุไฟค่ะ ไพ่อยากแนะนำว่าอย่างไรเอ่ยอืม ไพ่บอกว่าไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากให้โอกาสความสัมพันธ์นี้นะ อืม อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันได้นะ อืม ความสัมพันธ์นี้สามารถให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ สามารถที่จะมีการเปิดใจคุยกันได้นะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะแบบว่า ถ้าความสัมพันธ์นี้ก่อนหน้านี้ทำให้คุณแบบคิดมากนะคะ เออ มันไม่เป็นชิ้นเป็นอันหรือมัน มันแบบลอยๆอ่ะนะ ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ย ไพ่บอกว่ามัน มันจะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวไฮราแฟนนะ คุยกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น จะมีการจริงจังมากยิ่งขึ้นนะคะ ไพ่บอกว่าคุณสามารถนะคะ ที่จะให้อภัยหรือให้โอกาสความสัมพันธ์นี้ได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและแนะนำคุณนะ ก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟทุกคนนะคะ มีเจตจำนงอิสระนะ ในการที่จะเลือกหรือว่าตัดสินใจนะ อันนี้เป็น ไพ่แนะนำนะ The High Priestess นะคะ ต่อให้ช่วงนี้มีการห่างเหินกันไปแบบน้อยใจไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย คุณกับเขาอะค่ะ มัน มี ความลึกซึ้งผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณนะ เหมือนสื่อถึงกันได้นะคะ มันยังมีความคิดถึงกันนะคะ อ่า อืม เก้าดาบ มีการให้โอกาสกันนะคะ ตอนนี้ถ้ายังไม่ได้พูดนะคะ ไม่ได้เคลียร์กันเนี่ย ถ้าคุณกับเขานะคะ มีการได้เปิดใจคุยกัน คุยแบบ เคลียร์กันจริงๆเนี่ย มองว่ามันจะดีขึ้นนะคะ หนึ่งถ้วยนะ ถ้าตอนนี้คุณรอเขาอยู่ เขาก็จะติดต่อมานะคะ อืม ถ้าคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขา เขาก็จะติดต่อคุณมานะคะ แล้วมันก็จะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะคะ มาดูคนโสดกันต่อค่ะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุไฟคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสด โอ้ ขึ้นเดทนะ รู้สึกเหงาเหรอคะ รู้สึกแย่โดดเดี่ยว คนคุยเยอะไหม คนคุยเยอะนะ หรือว่ารู้สึกเหงาเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ใช่หรือเปล่านะคะ แต่คุณมีเสน่ห์นะ คุณดูดีนะคะ คุณดูน่าเข้าหามากๆเลยนะ นกมองว่าที่คุณรู้สึกเป็นเดทใบเนี้ย ห่อเหี่ยว รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียว รู้สึกหดหู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย นกว่ามีคนเข้าหาคุณแหละ แต่มันไม่ตอบโจทย์อะ มันไม่ใช่อะ ก็เลยรู้สึกเหมือนเหงาๆอะเนาะ The Hierophant นะคะ เหมือนกับว่าคุณได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นกับการที่แบบว่าเออประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณนะคะ นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะนิ่งมากขึ้นนะคะ คุณไม่ได้ขนขวายนะ ที่จะหาความรักนะ เออ แล้วก็คุณก็รู้สึกว่าอยากได้ ความรักที่มันจริงจังและชัดเจนมากกว่านะ คุณก็ คุณก็ค่อนข้างเลือกเยอะอะชาวธาตุไฟนะ เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดมีแล้วไม่โอเค คุณก็ไม่เอานะคะ คุณไม่เอาดีกว่า คุณยอมอยู่คนเดียวนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนคุยก็เหมือนบางทีคุณก็เบื่อเบื่อที่จะคุยนะ อยากอยู่คนเดียวซะมากกว่านะคะ ถ้าเขาไม่ใช่อ่ะ อืม ขอดูสิคะในช่วง สิบห้า วันนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นยังไง จะมีใครเข้ามาไหม โอ้ Three of Swords สิบเหรียญ อืม นกว่าตัวคุณเองอาจจะเพิ่งจบ เพิ่งเจ็บในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะ คุณก็เลยไปโฟกัสกับการอยู่เป็นโสด อยู่กับตัวเอง อยู่กับครอบครัวของคุณนะ อ่า คุณอาจจะเป็นแม่แล้วก็ได้นะ ในบางท่านบางคนนะ คือขึ้น The Empress นะคะ มีความเป็นแม่ อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ เป็นคนโสดไปเลยก็ได้ อย่างเงี้ย เออ นะ คุณก็อยู่กับครอบครัวค่ะ อืม คุณรักตัวเองนะคะ คุณรู้สึกว่า อ่ะ โอเค ถ้ามันถึงเวลาจะมาเองคู่อะไรลักษณะเนี้ย อืม คุณเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คุณคิดว่าคุณคู่ควรกับคนที่เป็นคู่บุญกับคุณจริงๆนะคะ หรือว่าศีลเสมอกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณน่ะมีคุณค่ามากพอที่จะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันจริงจังนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีได้เนี่ย คนโสด ดีมากๆเลยนะที่คุณคิดแบบนี้ชาวธาตุไฟนะ อืม ช่วงนี้เหมือนจะไม่มีใครเข้ามานะ มีไหมคะ อืม The Hermit อาจจะมีคนแอบดูแอบมองแอบสนใจคุณอยู่เงียบๆนะคะ อืม หกเหรียญ มีแหละ มีคนแอบชอบ แอบอยากสนับสนุนคุณ ส่องคุณ แต่เขาอาจจะไม่เปิดเผยตัวตนของเขาก็ได้นะคะ เออ นะ ลักษณะเขาจะไม่ค่อยแสดงออกนะคะ คนคนนี้ อืม ก็ยังไม่โดดเด่นนะคะ ในช่วงนี้ว่าจะมีใครเข้ามานะคะ ถ้ามีคนแอบดูคุณอยู่ชอบคุณอยู่นะคะ แอบสนับสนุนคุณอยู่ มีนะ ชอบนะคะ แต่ก็ดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยทำอะไรนะคะ ก็เงียบๆอยู่อย่างนั้นนะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าในตอนนี้คุณน่าจะยังไม่โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะ ที่นกเห็นนะคะ เออ ขอดูนะคะ ว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคนโสดคะ โอ้ The World ไพ่บอกว่า ช่วงนี้ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของความมั่นคงนะคะ ในเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จในชีวิตคุณมากกว่านะคะ คุณทำตามสิ่งที่คุณฝันหรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย คุณจะสำเร็จนะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้คุณอาจจะเบื่อหน่ายหรือว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลาของคุณหรือว่าอาจจะยังไม่เจอคนที่ใช่นะคะ ไพ่ก็บอกว่าช่วงนี้ไม่มีก็ ก็ดีแล้วนะคะ ถ้ามีมันอาจจะเป็นคู่ที่ยังไม่ใช่นะคะ ถ้าเข้ามาช่วงนี้นะ เออ เขาอาจจะเข้ามาแล้วทำให้คุณลำบากใจ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกแย่มากกว่านะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ ไพ่บอกอย่างนี้นะ เขาอาจจะเข้ามาแล้วเป็นภาระให้กับคุณนะ ชาวธาตุไฟนะ คนโสด โอเคค่ะ คุณโสดก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ น่ารักน่ารักนะ ที่มาคอมเมนต์นะคะ แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปนะคะ วันนี้นกขอทำนายให้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ